ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เขาจะมา
ใครจะจัดการครับโอ้โหจัดการ
สอนตัดต่อเนาะก็
ยูเฟ่
ที่ต้องพูดเสียงดังขนาดนี้ก็เพราะว่า
สูง 168 นะครับอันนี้จะ ตรง
น้องเขานะสิ
ไม่ถนัด อย่าง ครับอากิโลวา ขึ้นมากดดูครับ
ก็ ผู้ติดตามก็ 10 นะคะก็จะ
180 กว่านะครับ ถึง 190มันจะเป็นฝ่ายรับ
อุ้ย
이렇게 밤마다 기도해.
ลดเสียงให้แล้วเนาะก็จะดังไปเนาะ
사랑이 모자라요. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주 는데도 받질 않으니
เอาตรง
เซลาน่าบล็อกได้ครับ
เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอปักหมุดก่อนนะ
เป็น
이렇게 밤마다 기도해.
เขาเป็นพี่ชาย
좀 주세요.
สอนตัด
사랑이 모 자라 요.
แต่อันนี้ก็
매일매
จะมาสอนตัดนะคะของช่อง
บล็อกกลางจังหวะนี้ดีครับ ขึ้นคู่กันกับทางเซตลาน่า
พี่หรือน้องก็ไม่รู้นะแต่เรา8 ขวบนะแล้วเราก็จะ
ขณะที่ฝ่ายก็จะอยู่ที่เกียร์แดนครับ
ก็หลักๆทุกคนก็มี
เป็นการเกียร์แดนที่จะ เริ่มเซตแรก
เจ้าตัวแอปแพทคัดกันใช่ไหมคะ
อีกครั้งครับ
ก็กดเข้าไปเลยสำหรับใครที่
มี ฟาวครับมีฟาว
มีแล้วแต่ยังตัดไม่เป็นนะคะ เขาก็จะมา
เห็นชัชออนเยอะนะ
สอนกันเลยในวันนี้นะคะ ก็จะ
เปิดเรียกว่า
คลิปหน้าสำหรับมือใหม่เนาะเราจะมาสอนให้น้องคนนี้เข้าใจกันเยอะๆเลยก็
ลุกเลยครับ ชัชออนจะยังลูกออกนะครับ แต่ว่าผู้เล่นอยู่ที่ทางขวา
ดีใจเย้ <laughs>
ลูกยิงออกไปเลยนะ
ก็จะ เลือกรูปของเรา จะ ของน้องเขานะพี่อ่ะเป็นหัดเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ใช่ไหมคะ
โค้ง โค้งแล้วผ่านไปนั้นเอาครับได้เลือกเล่น
ข องเธอใช่ไหมแล้วเขาอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะสอนตัดทุกอย่างเลยตอนแบบ
ชัชออนในฝ่าย รับได้ครับ เซลน่า ดอกนี้มาเลยครับ
ทั้งภาพ
มาที่เซตลาน่าได้ดีแข็งแข็งขึ้นครับปืนใหญ่
วิดีโอแล้วก็สำหรับใครที่ยัง ไม่เป็นก็ <laughs> ดูคลิปนี้นะคะไม่รู้จะพูดยังไงก
เขาตีแม่นด้วย มาตำแหน่งลูกได้ดี
ดเพิ่มการสร้างเสียง
บังคับลูกในที่ว่างได้ยอดเยี่ยมดูครับ
กดแยกออกแล้วนะคะ
ตีหนีมือของเลน่าเคาน์เตอร์ได้เยี่ยมมากครับ
แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเสียงเพลงมาเลยก็จะมาสอนนะคะ เอาก็ปรับ
ชัชดามิลปาลงมาครับ
ตามไปเลย ปรับตามไปเลยนี่
วันตั้ง ไปที่ GDC
ประมาณนี้นะคะ แล้วเอาเจ้าตัวนี้เนี่ย เราก็จะเอาเสียงออกโอเค
มาตัว
จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กด
เสียงคนไปหมุนนะครับหมุน
ไป แล้วก็ กด
โอ้โห
ตรง ภาพซ่อนนะคะภาพซ่อน
คราวนี้ยิงมาตีสามเมตรกลางได้เยี่ยมครับ
นี่ตรงนี้เลยทุกคนเห็นตรงนี้ไหม
บล็อกได้
ภาพซ่อนนะคะเดี๋ยวเราจะทำการวงกลมไว้ให้เนาะก็
จากคะแนนเท่ากัน
นี่ก็กดเพิ่ม overlay ไปเลย
เซตกับเจนนี่ของนครราชสีมายังเสิร์ฟ
แล้วก็ แนะนำนะคะใช้เป็นรูปคนดีกว่าถ้าเป็น
ไม่ผิดพลาดเลยนะครับ อ้าว อันเดอร์แต่ว่าเซลาน่า
รูปเกมนะคะมันจะไม่ได้เนาะแล้วก็
โอ้โห ออกไหมออกครับออก
พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม
น่าจะก่อนอยู่หรือเปล่า
เรากดลบพื้นหลังก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็
โอ้ย นั่นแหละครับก่อนอยู่เพราะว่าตามสายตาเราก็
ปรับให้มันเล็กหน่อยแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยจ้า
นะครับ ออกหรือไม่ออก
แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ถ้ามองจากมุมของทางเจทิซูก็เหมือนว่ามันมีโอกาสที่จะแตะเส้นนะ
อึ๊บ
เพราะบอลหมดน้ำหนักมันโค้ง
ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ไปเลือกมาสักกี่รูปก็ได้นะคะก็เขาก็รู้จักนะคะ
มันก็ โอ้โหนิดเดียว คุณ
เขาก็รู้จักหนังเรื่องนี้เนาะเราก็จะกดเหมือนเดิมเลยแล้วก็ปรับให้ตัวใหญ่หน่อยนะคะ
ยุติธรรมครับยุติธรรม คือมองจากอยู่ฝั่งหนึ่งไปเนี่ยมันก็
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เหมือนกับว่ามันมีโอกาสแตะเส้นได้เขามองได้ว่า
แล้วก็กดได้เลย
มองบอลได้ใช่ครับ
แล้วก็
แต่ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยถ้าอยู่ฝั่งของนครราชสีมา
กด ที่ สติกเกอร์นะคะแล้วก็กด
เอา ไม่รีบครับ มาแล้วเลือก
แล้วก็เลื่อนหา
ครับ
รูปที่มันเป็นมงกุฎนะคะรูปมงกุฎ
คือคาริน่ามาไม่ทันนะครับ
นี
เรื่อ่งบอลจังหวะนั้นเอาครับคาริน่าเซตเอง
กดตรงนี้นะ คะแล้วก็ปรับแต่งตามใจชอบได้เลย
ให้กติกา แม่
พี่จะเอาเป็นแว่นเนาะ
สลับหน้าที่กันเลยครับคาริน่า
เป็นแว่นนี่
ให้กติกา
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะเพราะว่า
ผมตีจังหวะนี้ก็ถือว่า
เมื่อวานน่ะยัง 80 ซับอยู่เลยวันนี้
ไม่ดีครับคือเปิดแล้ว ขออาชิโนว่าวิเปลี่ยนนะ
ล่อมาจน 90 ซับแล้ว
แล้วชิโนว่ามาแข็งก็เลยขยับมาเล่นให้ได้
ใกล้ถึง 100ซับแล้วนะคะต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะ
น้ำหนักมันเลยเบาลงนะครับ นำ3แต้ นำ2คะแนนนะครับ ในช่วงปลายเซต
ก็จะไม่เราจะไม่ให้ตัวนี้ใส่แว่นนะคะ
ของเซตตัดสิน
แล้วก็ตัวนี้นะ
11-9 แต่ว่าเราก็ต้อง
นี่ให้น้องใส่ทอง
ลงไปก็ต้องเรียกว่า
นะคะ ตกแต่งได้ตามใจ
ต้องพยายามเสิร์ฟแล้วทำให้เขาลุกกลับมายากนะ
ชอบเลยนะ ชึบ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ ชึบ
เดี๋ยวดูว่าจะเน้นเสิร์ฟไปที่ใครครั่บ
สำหรับมือใหม นะคะ ก็จะ
ที่ผ่านๆมาก็มีทั้ง
ให้
คาซุโนวาและก็
สอนทุกอย่างเลยเนาะ
อิชินบาเยวาครับ
ก็ขอได้นะคะอึ๊บ นี่
ต้องการอีก4คะแนนนะครับ
<laughs> ใส่มงกุฎ
นครราชสี
ก็ซิล
จะเป็นแชมป์ใน
ไม่ทำอย่างนี้
สาย A กลุ่ม A เสิร์ฟแล้วนะครับ
แม่เป็นสไปเดอร์แมน <laughs> เล่นกับน้องเนาะ
สลับขึ้นรับ
น้องมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากหรอก
หาตีบอลดันอุ้ยหักไปหลัง
นี่นะคะ ก็ใส่ขาวให้น้องหน่อย
ยัง ไม่ออกนะครับเซราน่าหวด
<gasps> ใส่ขาวเอ้ยอีแมว <laughs> จีไรฟุกุ
รับได้ ชัชชุออนเซตครับ ให้ โอ้โห
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็โอเคนะ
คงจะเห็นนุสราทำงานหนักมามากครับ
ดูดิ
ตำแหน่งตรงนั้นมันบังคับให้ชัชชุออนต้องเซตดูครับ
แล้วก็กดออกนะคะฮึบ
โอ้แล้วเซตบอลลงไปให้กติกาเยี่ยมมากครับเนี่ยครับเตะมือของอาชิโนวาออกไปเลยครับ
กดออกเลยแล้วก็กดคำว่า เอฟเฟกเนาะเดี๋ยววงกลมไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดเอฟเฟกวิดีโอ
เซตนี้มีทั้งคาริน่าเซตแล้วนี่ชัชชุออนเซตครับโอ้โห
เลื่อนหา คำว่าพื้นฐานนะคะ แล้วก็หาคำว่าเบลอเปิด
12-9 นุสราเสิร์ฟแน่นอนอยู่แล้ว
이렇게 밤마다 기도해.
ของฝั่งตรงข้ามได้
จะเป็นประมาณนี้
โอ้นี่เซต
이렇게 밤마다 기도해.
ไม่ได้เซตครับให้กติกาตี
แล้วก็
บิดตัวตีลูกนี้ โดนเซตลาน่ารับได้เอาละครับ
ไปที่
ได้เลือกแล้วครับนุสราเลือกให้ ชัชชุออน
ไปที่
ออกแต่ว่าทัชชุเปล่า ขอดู
สติกเกอร์เหมือนเดิมนะคะ สติกเกอร์
ไม่เสียหายครับไม่เสียหายที่ขอดูนะครับ
กดได้เลย เลื่อนหา หัวใจนะคะเลื่อนหาหัวใจ
เพราะว่า challenge ว่าบอลยังเล่นของ
เลื่อนหาคำว่า love นะคะ ทำไมต้อง love ด้วย
ทาง พีชูนะครับ
<laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะก็จะมา
ทุกคน มองเห็นว่าออกแต่ว่าเป็นบล็อกทัช
6 นาทีแล้วนะคะ
โดนหรือไม่โดนก็ไม่รู้
เดี๋ยวหาก่อนว่าเราชอบอันไหน
คือบอลนั้นออกครับ ผู้กับเช็คก็ถึงว่าออกแล้ว
ชอบอันไหนก็ตามนั้นนะคะ
ออกเพราะว่าทัชหรือว่าตีแล้วออกเลย
พี่ว่าไม่ใช่นะ มันต้องอันนี้นะคะ กดหาคำว่าไอ้เจ้าตัว ไอ้วงกลมสีฟ้าที่มันเล่นว่าเพนะคะ
โดน ยอมรับกับสมัคร นี่หน้าผู้เล่นของนครราชสีมา
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ
เกือบทุกคนเลยครับ
ชึบ กดขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ
ดีใจครับทุกคนว่าจะเห็นว่าลูกออก มั่นใจครับมั่นใจในสายตาของตัวเอง
ชึบ
ขอเวลานอก
แล้วก็กดเลื่อน
이 렇게 밤마다 기도해.
แล้วก็ แล้วนี่ก็เราก็จะ
ต้องการถึงคะแนนที่15อีก2คะแนนเท่านั้นครับ
แล้วโอ้ย แล้วเราก็กดแบ่งฉากเนาะ
ยังไง
เอาเป็นอันละช่องแบบนี้นะคะ
ขอให้นครราชสีมา TTCBC ยืนยันว่าชอบเลขคี่ครับเซตเลขคี่
อันละช่องแบบนี้เลยเนาะ
ตอนนี้ครับดูยืนยันเลยครับ
สำหรับมือใหม่ที่ยังทำไม่เป็นเนาะ ชึบ อย่างนี้นะคะ
13-9 ครับ
ชึบ อย่างนี้เลยทำ ไปทุกอันเลยนะคะ
ยังเสิร์ฟอยู่นะครับนุสราต้อมคำ
ชึบ แล้วช่องสุดท้ายอันนี้เราไม่ต้องไปปรับอะไรมัน
ไม่หนักนะครับแต่ว่าก็
ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้
หลุดข้ามไปก็มีโอกาสที่ความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ได้
กด คำว่า Animation กดเข้าไปกดคอมโบ
ต้องยอมครับ
นะคะ แล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลยว่าเราจะเอาอันไหน
บอลเร็วของสุนัขนี่ไม่มี แม้ว่านานๆจะมา
ก็จะเลือกไม่เหมือนคลิป อันนั้นนะคะก็จะ
ขึ้นผิดจังหวะไปหน่อยครับคาริน่า
เป็นประมาณนี้
ว่าเขาจะเล่นจังหวะสองนะครับ ขอเวลานอก เปลี่ยน
กาฟิล
หน่อยนะครับ
ปูเรียก
เจ็ดชู
อย่างนี้นะคะ
ย้ำนะครับผู้เป็นรอง
ประมาณนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย กดพลิก ก็เลือกได้ตามใจ
เทียบมาก
ของท่านผู้ชมเลยเนาะก็ ชื่อ แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ กดส่งออกได้เลยจ้า ก็สำหรับใครที่อยากให้เขาสอนอะไรนะคะ ก็จะทำให้เลยนะคะ ก็จะ สอนให้ได้ทุกอย่างนะคะ ก็จะ ช่องนี้จะกลายเป็นช่องสอนไปแล้วมั้งคะ ก็จะ ขอกราบเอ้ยขอลาทุกคนไป
3 คะแนน
ณ บัดนี้นะคะ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวเขาจะมาสอนอีกนะคะ บ๊ายบาย